ดีมาก ไปแล้วเจอกัน
มันล็อกเป้าให้เอง
<laughs> โอเค
เออมันจะไม่ชี้
เอ้ยสไลด์มันลงบอม
อืม เราดูแลตัวเอง
เออ โอ้ยไม่ชี้แค่นี้
จะซากิโยเหรอ
ซาเกล
อืมดูบนฟ้าได้เปรียบครับ
ไอ้น้อง มันจะตุ้มลงมาแล้วผ่าพิภพ
ตีกัน
เอ้ยกูเหรอ
ไอ้บาสเอ้า มาแต่ดู
เฮ้ยเกือบ
ไม่ได้ยินเสียงหมดแล้วนี่
<laughs> น้องพูดอยู่ไกลๆอะอะไรก็ไม่รู้อะโอเค เฮ้ยมันจะ ขอสับก่อน
โอโหลดโอโหลด
อันนี้แรงอันนี้แรง อันนี้มันแรง
โอ้โอ้
ไอ้น้องพี่บินขึ้น
แม่งเอ้ย
แล้วพี่บินไง
เจ็บปวดเหลือเกิน อ้าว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 
อ้าว อ่าแบ่งงานแบ่งงาน
อ่าแบ่งงานคนละอันเลย ได้เหรอมันมีสามอันเนี่ย
ช่วยกันทำช่วยกันท
จะตายแล้วครับ
八神に報いる。
อุ้ม
จะติดประดาว
ออกมาก่อนเดี๋ยวโดนเผาไหม้
เออ เที่ยวไก่ตัวไก่เย้ เด
เฮ้ยจริงเลยปะ
เดลิเวอรี่มาส่งครับ
เฮ้ย จริงเลยเปล่า
ตีมเลยเปล่า
อ่าออกไปถ่ายรูปให้เบลปะเออออกไปถ่ายรูปให้เบลปะ
ถ่ายรูปอะไรวะ
เนี่ยอีเรียงอ่ะรูปปกอ่ะเห็นเห็นชอบเห็นชอบพูดนี่
<laughs>
ถ่ายรูปปกคลิปก่อน
ไม่ต้องแล้ว
อ่าเนี่ยอ่าเนี่ยยืนอย่าขยับทุกคนอย่าขยับ
ำโอ้โหหนูรู้แล้วว่าใครโดนตี
แต่พี่ก็โดนแต่สมชิดเกือบตายปะ
ไอ้สมศรีไปหยุด ยืนเรียงนะรูปปกให้
ไม่ต้องแล้วมีรูปปกแล้ว
เฮ้ยเอารูปนี้แหละ
เอ้าเธอตีมไปแล้ว
เนี่ยยืน ไหนไหน
ลองเปิด
แก๊ง
โอ้
ดูดิ
สีฟ้านี่หว่า
ย
เอ้ยทวนฟ้ากันหมดเลยอ่ะเอ้ย เป็นซานนิด น้องเลยนะ
ขอบใจนะแม่ง แคปเหมือนแคปแล้วตีมเลยอะ
<laughs> ลืมปก stream ไง
ฟ้าอีกคนหนึ่ง
เฮ้ย
อย่าไปหน่อยอย่าไปหน่อย
ได้เลย <laughs> อันนี้คือเอาไว้รอบหน้าเลยปะเนี่ยรูปปกนี้
เฮ้ยอ่าท่านพ่อ
เออ ยุง ยู
มาแล้ว
ส่งเลย
<laughs> เดี๋ยวเดินอีก
โดนดึง แล้วผาก็มุม
私は
อันนี้อะไรนะท่านพ่อ
自身の仕事の価値とフォンテーヌの
คันโปร
ท่านพ่อ
人々がなすことの意義を認めている。
ไม่ควรใช้ไฟ
自分の責任を誇りに思っているのだ。
ไฟสี่คนเลยปะล่ะ
ฮะ แล้ว
เฮ้ย
ฮะ
ทรมานตัวเองทำอะไรทำไม
มาตีนี้ปะล่ะ ตีนี้ไหม
โอ้โห
โอ้โห
ไม่ได้อัพ
ตีบ้าน
แล้วใคร
เลย
แสนอบอุ่นอะ
แล้วใครอีกคนนึงอะอ๋อ
ไม่ได้ตีเลยเลย
เป็นไง
ยังยี่สิบอยู่เลยอะ
เศร้าเลย อ่าแบบเลือกตัวมาสิ
波を追いかけて走ったことある？
รอเติมอยู่
やってみたい？やってみようよ。
เหมือนโอวัตอะรอเติมอยู่เท่ากับเมอร์ซี่
この世に
一緒にいい感じの海辺を探してあげるよ。
純粋な自由なんてないのさ。風さえ
水の味は
いつか止む時が来る。
実に幽遠な趣を持つ。
เฮ้ยทีมไม้เหรอ
モンドの水は清く澄んでいて、
อ่ะ
มา
リーユエの水は後味が長く
สายฟ้าใครดี
稲妻の水は深みがあり、
เฮ้ยสายฟ้าคนนี้เลยปะ
เอาใครก็เอามาเลย
複雑で、
นะ
じっくりと舌で味わう必要がある。
ฮิวตัวเองด้วยไม่แบ่งใคร
เออ
มีหมออยู่
ยิง เดี๋ยวเดี๋ยวขโมยขอขโมยดาบก่อนแล้วกัน ขอยืมหน่อยครับ เฮ้ย
แป๊บนึงใครขโมย
ไม่
artifact วะ
เฮ้ยติดอะไร
ไม่อัตราคิด
เอ้ยเห็นพี่ติ๊กยืนนิ่งแต่ว่าดาบ แต่ว่าธนูมันไป
เอ้า ธนูหายอ่ะเมื่อกี้แวบแวบ โอ้ไม่คอรีนอัตราคีเหรอแค่นี้ว่าเปลี่ยนดาบ
怖いか？それとも
โอเคไม่มีคนขโมยของอ้าวโดน
恐怖を抱く勇気すらないか？
mark ละ
私と打ち合う気。
อู้
傷口にご注意。
ว้า ว้า
少しはまともになって、君のもがく様を見せてくれ。
แทงให้เดี๋ยวแทงให้
อืม ก่อนนะ ได้เลย
闇来たる
แหมอันติไม่ขาดเลย
破滅の時が。カウントダウン開始。
ああ、いい考えです。
โอ้ม เซฟิรอสเนี่ยท่านว่ามันเซฟิรอสเมื่อกี้
漠然と逃げ惑う
ว้าย
囚われ者の獣の群れのようだ。
โอ้ยหนีไม่ทัน
私と打ち合う。
治療しないと。
せい。
ついてきて。
見えないで。
เปิดฝาที
無駄な抵抗はやめろ。逃しはしない。
เปิดฝาชี
มืดเลย
เจ็บ
โอ้ยโดนดึง
สมชิดวิ่งมาแทงเลยสมชิดวิ่งมาแทง
ใครวิ่งไปแทง
これはあらゆる
ใครวิ่งมาแทงวะ
善意を焼き尽くした
หนู
知恵の
刃。
กูเอง
พี่บาสด้วย
見届けるといい。
เออมองไม่เห็นเลยอะแม่ง
治療
กูอยู่ไหนวะเนี่ย
เร็วบางหมดเลยอะเอฟเฟกต์อะ
<laughs> กูอยู่ไหนวะเนี่ย
ฝาชีมืด
อ๋อ
แม่งเลย
เอเอสมชิดก็อยู่ใกล้เหลือเกิน
ฝาชีออกแล้ว
อ้าวไม่ใช่อันนั้นมันสมชิดว่ะ
เอ๊ะเนี่ยอยู่อยู่ข้างๆนั้นพอ
มันพอเซโร่แค่รอบเดียววะ
ฮิวแล้วฮิวแล้ว
すべての始まりに過ぎ
ได้เลย เอ้า
ฮิวเอา
อะไรวะ
ไวจัง
อุ้ย เอ้าใช้ได้อยู่นะ อุ้ม
อุ้ย
อ่าเอาหวาน
มาว่ะ
เป็นเกิน
สีดาวไหมล่ะสีดาว
โอ้ ฟอนเทนดีกว่าไหม ใส่ เที่ยวเที่ยว บทแรกอะ หัวแรกหัวแรก
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โห ไม่ทัน
แบ่งบ้างหนูยังไม่มีเลย
เหมือ
ไปไปคนจ้อง
เฮ้ย ทำไมเข้าไปตี
ที่ไหนอะ
ไอ้ชาย
ฮะ
อยู่บนเตียงเลย
วาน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  มาตัวฟอนเทนหมดเลยเนี่ย มาเร็ว
อะไรไอ้ตัวบอลเทนหมดเลยอ่ะเนี่ย
เออตัวฟอนเทนเนี่ย
แหมมันมันไม่ซ้ำเลยอ่ะ อยู่เย่มันปาด เฮ้ยพี่กี้
อืม
พี่แล้วตัวฟอนเทนไม่ฮิวตัวเองได้ทุกคนอ่ะไม่ต้องพึ่งฮิวเลยอะ
เออสมชิดปุ๊ปะล่ะ ปุ๊ไหม
อ๋อ พูอะไร พูเหรอเปิดเปิด
จริง จริงพี่ชาลอต
อันนี้ฟูรินะ หนูได้ยินว่าพู
เอานอกจากฟอร์ดีนมา
แล้วมันแล้วมันเออเราก็ฮิวตัวเองได้นี่ใช่ปะ ปุ๊ก็ฮิวได้งั้นก็ได้
อืม
แต่โดนเดินเลือดไว้นะ
ใช่แต่โดนดูดเลือดเร็ว ตอนเฟดบอสไอชายอ่ะ แล้วทำให้มันเบ่งกล้าม เลือดเหลือน้อยกว่าครึ่ง ไหนวะ โอม
โอ้ย
โจโจ
ไอหลอดหลอดเบ่ง
โคตร
ไม่นึกว่าตลอดเวลาเลยกู
กล้ามมันสั่นรัวๆเลย
เร็วมาก
แบ่งกล้ามตลอดเวลา
หลอดเบ่งกล้ามเร็วมาก โจโจโคตรโคตร มันจะมาฝั่งนี้
พี่กิกกี้หรือโจโจ้วะเนี่ย
ไม่ได้ดู
ไม่ได้โจ
แต่ ดูจากมีมอยู่ <laughs>
เฮ้ยเมื่อกี้จะลอยขึ้นไป
เก็บมาวานเหรอ
เร็วเร็วเร็วโอเค
เออ จะลอยขึ้นไปโอ้โอ้โอ้น่ากลัวน่ากลัว
อ๋อเจ็บเจ็บ
อ้าว
เหมือนลิลลี่จะลาก่อนปะ
<chuckles>
ซาโยนาระ Japanese say goodbye ขึ้นพอดี
อ้าว
งับ เขาบอกว่าดูแลตัวเองดีๆนะเนี่ยเขตนี้
อืม
โอ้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 
มันตกแท้งเลยอะ
เออ กันนะ จิ้มไปหน่อยครับ จิ้มไปหน่อยครับ
君に捧げよう。
เฮ้ย พอลินไปไหนเนี่ย
世界最強の歌に。僕をたたえよ。
อ๋อก็ว่ามันเลี้ยงเลือดเกินห้าสิบไม่ได้ฟูรินะอยู่นี่หว่า
ฮะ ฮีนฮีนอ่ะ เดนะฮีน
ฟูรินะกินนะดิไม่ได้ไอฮีเลย
อร่อยไหม
มันจะรับหมดเลยทุกบอสก็ลืมว่ะ ว่าจะรับแค่สองอัน นีน
ฮะ
โอ้ อ๋อ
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 ตายละ
ไก่ปูเหรอ
อ๋อ
ยังยังดูนั่งดู stream เวลกี้ดีกว่า
ฮอ
ดูอะไรอ่ะหมดแล้วเนี่ย
ฮอ
เดี๋ยว
อ๋อ
ต้องมีเลยแน่นอนแหละ
ฮอ
มีอะไรแน่นอนแหละ
มันเนี่ย
ต้องมีอะไรอ่ะ
เออมีอะไรเนี่ยเรซินหมดแล้วเนี่ย
แน่นอนเลย ฟอนกายปะฟอนกาย
อุ้ย
นี่
เอา เฮ้ยหยุดกันเลย
ฟอนกายไหมฟอนกาย
อ่า ไปกินมา
นี่โลกเบลกี้ฝนตกมาสี่วันแล้วนะงงมากเลย ตกอะไรบ่อยจัง
เนี่ยเราเล่นเมื่อวานนี้เล่นไป สาบ ลิซ่าขนาดนั้นนะฝนก็ตกไม่หยุดดิ
เออบอกแล้วว่าลิซ่าเนี่ยทำให้ฝนตก
ที่สมชีรู้ยังเนี่ยลิซ่าเรียกฝนได้อะ
เออ
เนาะ
skill ไรเดนยังทำไม่ได้เลยเว้ย
อืม
skill ลิซ่าเรียกฝนได้เนี่ย
ちょっとビリビリさせないとね。
เมื่อวานนี้พี่ไป
เป็นไปได้ยังไง
ที่ไปเจอมาเองนะตอนที่ถ่ายคลิปแหละเนี่ย
มาฟอนกายเลยฟอนกาย
ฟอนกายอ่ะ
มา
ส่งกายฟอนการปะล่ะ
เนี่ยเล่น เล่น โปรกายเมื่อวานนี้แล้วไม่มีสมจิตไม่มันเลยอะ
เออมันบอกว่าไม่มีคนให้แกล้ง
เอาอะไรวะ
เพราะว่าพี่ไม่เปิดให้แกล้งเพราะว่าพี่เอาตัวรอดยังไม่ได้เลยก็เลยไม่แกล้ง
<laughs> คือไม่มันนะเดถ้าแกล้งเบลมันไม่มันนะเด เวลาจะแกล้งเหยี่ยวมันแกล้งเหยี่ยวนี่มันสู้มืออะดีมา
เออ
うがちなさい。
เบลนี่ไม่ได้แกล้งนะ
เฮ้ยอันนี้โคตรเท่
เอาใจช่วยเลยอะ
烈日よ、私に従え。
ไม่เอาอะ
อัพเล่นเหรอ
ไม่หนูดูชุดอยู่
เฮ้ยเข้าแล้วเหรอ
อ๋อ โอ้ยจัง
เอาแล้ว
เข้าเร็วมากเลย เดี๋ยวตีสามได้อีกโลนึงมาดูสิ เอียนซานจะมาหาไหม เปิดจนทองออกก็จะไม่มาหาก็ยังไม่มาหา จนวาเลซ่าจะมาอยู่แล้วเนี่ย
มาเลย
เปิดธีมปุ๊บก็ปิดธีมเลยแล้วก็เริ่มธีมใหม่
เฮ้ย
ธีมฟอนกาย
มัน ต่อกันไม่ได้เหรอ
แยกธีมดิ เดี๋ยวมันไม่แยกเกมให้
ไม่ stream ในในทวิตอ่ะเอาเพจอ่ะ
ก็ได้ก็ได้อยู่นะ ฟอนกายในทวิตอ่ะ
มาตีมเลยตีมเลย
ธีมในทวิตปะล่ะ
คือมันต้องดาวน์โหลดเหรอ
หนูตีมเลยหนูตีมเลย
เฮ้ยธีมสอง prop ไง พี โอ วี
ฮะ
กิกี้โหลดอะไรนะ ใช่มันต้องโหลด
ฟอไฟล์
มันต้องโหลดอะไรนะมันชื่ออะไรนะ
เออไม่มี พื้นที่ไม่พอแล้ว
อีพิก อุ้ย กิกี้บอกว่าที่ไม่พอแล้ว
วิวันนี้ collab ดิสนีย์วันนี้ collab มาเวลก็เท่เลย
เสียใจมาก
อยากได้
ไปตีมในทวิตดีกว่า
อยากได้ชุดอามังกุส